สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการ 25 น.ครับ สันติเสวตวิมลจัดร่วมกับคุณ
ต้นอ้อตันเจริญค่ะ รายการของเรานะคะ มีทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ เที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งนะคะ ทางSiamSport News TrueVision95 ค่ะ
ครับ คุณอ้อครับ
ค่ะ
ดึกดื่นเที่ยงคืนอย่างนี้นี่ บรรยากาศมันเป็นใจนะ
เป็นใจอะไรคะคุณอาคะ
เอา
เป็นใจให้เรารู้สึก
ทำให้เราไม่อยากนอน
ใช่ค่ะ
อยากจะ
อยากจะดูรายการ
ไปที่
25 นด้วย
นั่นก็ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าจะพูดถึงเรื่องที่ เดี๋ยวนี้นะ คน สมัยนี้ ดึกดื่นเที่ยงคืนเนี่ยไม่หลับไม่นอนกัน
เขาทำอะไรกันคะส่วนใหญ่
คุณทำอะไรตอนกลางคืน
กลางคืนล่ะคะ ถ้าส่วนใหญ่ถ้าดูก็คงดูหนังมั้งคะ
เท่านั้นเหรอ
ดูหนังเกี่ยวกับ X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  หน่อยอ่ะ
เอานี่แหละครับตัวการเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมี
ค่ะ
เรื่องบันเทิงเริงใจมากมีทั้ง
ค่ะ
ซีดี
ใช่
มีซีดี
มีอะไรให้ดู
มีทั้งมือถือมีทั้ง
โหลดเยอะแยะเลย
โหลด เยอะแยะเลยนะครับ
YouTube มีด้วย
YouTube นี่แหละครับมีให้ดูคน
<laughs> ค่ะ
มีความสุขใช้เวลากลางคืนในการหาความสุข หาความสำราญ
ค่ะ
ครับรายการ 25 น.ก็ถือว่าเป็นรายการของคนกลางคืนเพราะเราจัดกันดึกดื่นเที่ยงคืนอย่างนี้นะครับแต่
ใช่แล้วค่ะ
คุณอ้อเชื่อไหมครับว่า เพราะไออากาศ
มันเย็นๆอย่างเงี้ยแหละ
เย็นๆแล้วอากาศ
มันน่าจะ
สบายๆ มีบรรยากาศดี
มันยังไงคะมันน่าจะยังไงนะ
ๆนะมันได้อยู่กับใครที่ถูกใจนะครับ
ค่ะ
นี่แหละครับทำให้เกิดปัญหาขึ้นในสังคม คือถ้าปัญหาครับ
ค่ะ ปัญหาแบบนี้ต้องเป็นปัญหานี่แน่เลยหนูคิดละ
ปัญหาอะไร
หาเรื่องเซ็ก
เห็นไหมฮะ
ใช่ไหม
คุณคิดใช่ไหมตอนเด็กๆคุณคิดเรื่องเซ็กใช่ไหม
มันก็ต้องมีบ้างป่ะคะ
นะครับแต่ว่าถ้าคุณอ้อคิดเรื่องเซ็กก็ยังถือว่าเป็นบรรลุนิติภาวะไปแล้ว
เออตอนอ้อโอเคค่ะ
นะครับ โอเคก็โอเคนะครับ
จริงๆหนูจะบอกว่าเออคิดเรื่องเซ็กแต่หนูจริงๆอะหนูซิงนะคุณอาค่ะหนูยัง
นี่เซลกันตรงนี้เลยนะครับ
ซิง คุณอาเชื่อนะคะคุณอาต้องเชื่อหนูนะโอเคค่ะ
เอาเชื่อฮะเชื่อ ก็เรื่องนี้เชื่อไม่ได้ฮะมันต้องมีบทพิสูจน์นะครับแต่ว่าอะไรก็ตามอยากจะพูดเรื่องนี้ครับคุณอ้อ
ค่ะ
ก็คือเพราะว่าเดี๋ยวนี้ ไอ้เรื่องเซ็กเนี่ยก็เป็นถือว่าเรื่องธรรมดา
ค่ะ
สมัยก่อนเรื่องเซ็กเป็นเรื่องต้องปิดบัง เป็นเรื่องที่พูดไม่ได้ เป็นเรื่องที่น่าละอาย
ใช่ เขาไม่กล้าพูดกัน
ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เซ็กกลายเป็นเรื่องที่เปิดเผย
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องที่สามารถจะเรียนรู้ได้ในโรงเรียนก็สอน
ค่ะ
เพราะว่าเซ็กนี่เป็นปัญหาใหญ่ของสังคม เป็นปัญหาที่ทำให้ปัญหาอื่นตามมาเยอะแยะ
อือหือ
แล้วปัญหาเซ็กเนี่ยมันเกิดกับผู้ใหญ่บรรลุนิติภาวะไปแล้วก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่ถ้าเซ็กมันเกิดกับเด็กๆเด็กนักเรียนเด็กวัยรุ่น ซึ่งอยู่ในสภาพที่ยังไม่สมควรที่จะมีเซ็กเนี่ยนะครับ
ยัง
มันคือปัญหาใหญ่
ใช่เพราะเด็กสมัยนี้แบบมีเรื่องเซ็กเร็วด้วยนะคะคุณอาค่ะ
ถูกต้องครับเขาก็บอกว่านะ เซ็กของเด็กเดี๋ยวนี้นะมีกันตั้งแต่ผู้ชายใน9 ขวบ
โอ้โหนี่เริ่มต้นนะคะ
ผู้หญิง10 ขวบ และทุกวัน
อ๋อ
นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
มีคุณแม่วัยรุ่น เกิดขึ้นทุกวันวันละ344 คน
ที่แบบว่าท้องโดยไม่ยังไม่พร้อม
ท้อง ครับ ยังไม่พร้อม
อือหือ
344 คนนะครับและคนเหล่านี้นะครับ อยู่ในสภาพที่ยังไม่พร้อมที่จะเป็นแม่แต่นั่นไม่สำคัญครับที่ว่า ทุกปี จะมีคุณแม่วัยรุ่นอย่างเงี้ย
เพิ่ม
เพิ่มขึ้น จำนวนมากขึ้นทุกปีอ
โอ้โห
ย่างปีก่อนนั้น คุณแม่วัยรุ่นที่ไปทำแท้งเถื่อนนะ จำนวน 45,000 คน
โอ้แค่ปีที่แล้วนะคะคุณอา
ครับแต่ปีนี้อาจจะมากกว่าซึ่งครับฉะนั้น 25 น.เราจึงอยากจะนำเรื่องนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ทราบปัญหาว่า แม่ วัยรุ่น
ค่ะ
การทำแท้งเถื่อน การมีเพศสัมพันธ์ที่ผิดๆนั้นเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวสักครู่ครับ
ใช่ค่ะ